มาถึงเกมต่อไปค่ะ เกมนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Baby Dress Me Up ชื่อคิด เอง
Baby Dress Me Up
คิดเอง ชื่อคิดเองเมื่อกี้นี้
คิดสดเลย
คือตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยจะขออนุญาตสมมุติว่าทั้งสองคนน่ะมี baby ถ้าสมมติอันนี้เป็นคำถามจากเราเอง ถ้าคุณมี baby
ครับ
คนแรกอยากให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
โอ้ผมอยากมีลูกผู้ชายครับผม
ค่ะ กี่คน
ไม่แต่ความจริงอยากอ่ะถ้าถ้าคนแรกอะเป็นให้เป็นผู้ชายแล้วคนที่สองอาจจะเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ผมจะได้ให้พี่ชายดูแลน้องสาวอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วเราล่ะ
ของผมถ้าคนแรกก็อยากได้ผู้ชายเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติมีลูกสาวอย่างเงี้ยผมอาจจะ
เป็นห่วง
เป็นคนห่วงห่วงลูกสาวเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นลูกชายก็อาจจะเอออย่างน้อยก็มีคนช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานอะไรพวกนี้แล้วตอนเขาโตขึ้นถ้าเกิดมีคนที่สองก็อาจจะให้เป็นผู้หญิงนะครับ
อ่า คือมีลูกชายแล้วให้ลูกชายดาวบ้านให้ บ้านที่เราอยากได้
เอาเอาเอาเผื่อเผื่อให้แบบมาดูแลเราตอนที่แบบเรา
อ๋อ ดูแลเราตอนแก่
เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะโอเคแล้วคราวนี้เราสมมุตินะว่าสองตัวนี้เป็นเบบีของเรา เลือกเลยค่ะ คนละตัวค่ะ
Do you want to build a snowman?
อือหือร้องเพลงจีบกันนะ เราก็ต้องร้องต่อนะ
อันนี้เป็นพี่ชายเป็นน้องนู้นเป็นน้องสาวแล้วกัน
ได้ครับ
พี่ชายน้องสาว ภารกิจแรกนะคะ ตั้งชื่อให้เบบีหน่อยค่ะ ให้เบบีชื่ออะไรคะ
ชื่ออเล็กซานเดอร์
อเล็กซานเดอร์
แต่ก็ต้องเป็นอเล็กซานดี้แล้วแหละ
อันนี้ชื่อ นาตาชา
โรมานอฟ
ให้ทำแฮชแท็กไว้เลยนะจ๊ะ แฮชแท็ก Alexander and Natasha โอเคค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ
ครับ
ให้แต่งตัวให้เบบีของคุณค่ะ
อ๋อ
ได้ครับ
ชอบอันนี้จังแว่นเพียว
Alexander and Natasha เธอเราอยากถ่ายรูปกับเขาอ่ะ ให้เขาทำไปแล้วเธอถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ปะแล้วส่งมาใน direct message นะ อยากถ่ายรูปกับดารา เธอก็แต่งตัวไปสิ จะได้ดูเป็นแคนดิด จะดูแกล้งๆไงใช่ไหม ใช่ไหม เธอ เธอเคยแต่งตัวให้เบบีไหมอ่ะ มันน่าจะเข้าทางข้างล่างนะ เฮ้ย มันเป็น เธอมาช่วยหน่อยสิ เออ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนางพยาบาล <laughs> อยู่ตรงนี้มาช่วยใส่ให้หน่อย อืม แต่งตัวให้เบบี อเล็กซานเดอร์และนาตาชา ชื่ออินเตอร์มาก ใช่ อย่างนี้แรกๆก็อย่างนี้แหละ baby เพิ่งคลอด เดี๋ยวก็ชินนะคะ เดี๋ยว daddy ก็ชิน อ๋อ daddy daddy ให้ให้ baby ใส่เป็นไหล่เบี่ยงเหรอคะ daddy ส่วนอันนี้นะคะดูได้นะคะ พ่อของลูกนะคะ วิธีการคือยัดเข้าไปในเสื้อนะคะ ไม่ให้แมสหลุด อืม อ่ะกอดไว้นิดนึงค่ะ ถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ภาพครอบครัวนะคะ ยืนหน้าโต๊ะก็ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการนำตุ๊กตาสองตัวนี้นะคะ ไปทำการประมูลกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนช่วยกอดอเล็กซานเดอร์กับนาตาชาแน่นๆหน่อยนะไหมคะ เออ จะได้มีอเล็กซานเดอร์กับนาตาชาเอาไว้ ทำไมเขาไม่ตั้งชื่อง่ายๆ ให้เรียกง่ายๆเนาะอเล็กซ์กับแนทนะคะ ซึ่งจะมีการปิดประมูลในวันพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ประกาศผลในเวลาเที่ยงผ่านทางเพจนะคะ